โฟร์ดีบ็อกเกอร์ โฟร์ พี Gamer
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายและภาพที่ค่อนข้างรุนแรง
ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรใช้จักรยานในการรับชม
เดี๋ยวก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Coo Gamer เจ้าเก่านั่นเอง วันนี้เราก็อยู่กับเกม The Witch House สอง นะฮะ เป็นภาคต่อจากภาคแรก ซึ่งเล่นเอาซะ ถ้าใครดูภาคแรกก็เล่นเอาซะผมแบบลั่นเลยนะฮะ โอ้โห เสียงเคาะประตูอีกแล้วอะ รอบนี้ถึงจะไม่ได้เข้าบ้านธรรมดาเนี่ยเขย่าเขย่าเฮ้ย มีใครอยู่ข้างในไหมฮัลโหล เร็วคำหมูไม้บอกกูไม่ไหวแล้วมึงเขย่าเกิน เข้าไปเลยหนู เออ you are now is the whole โอเคฮะเราก็มาดูกันว่ากระดาษนี้มีอะไรบ้าง มีรูปนะครับ สองคนนะไอ้สามเดลูกสาวนี่ค่อนข้างน่ายักษ์พอสมควร โอเค เราก็มาดูกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในบ้านหลังนี้ ไม่มีอะไร จะมีอะไรครับไฟก็เปิดไม่ติด อ้าวเฮ้ยชิบหาย ระบบรวนครับตอนนี้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้โห เฮ้ยชิบหาย ใครใครใครมานั่งตรงนั้น ใครมาร้องไห้ตรงนี้แม่หรือเปล่า อุ้ยเลือด เลือดไหลนองสยองขวัญ เปิดไฟได้ไหม เสียงใครมาสวดมนต์อะไรแถวนี้ โอ้เชี่ย อีแม่แม่ง โอ้โห มาทิ้งกระดาษให้ด้วย แม่ไม่เอาเบิร์ดดงเบิร์ดดากอะไร โอ้ย อ๋อ ดูกระดาษได้มีอะไรเกิดขึ้นไหม มันไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยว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  ทำใจกัน ฮัลโหล ฮัลโหล มีคนอยู่ไหม เฮ้ยเชี่ยโอ้ เชี่ย แล้วใครอะไรเนี่ย โอ้โห you shut down อะไรวะ ใครมาลงมาร้องดากอะไรตรงนี้ โอ้โห ไฟช็อตอีกโอ้ยเชี่ย โอ้โห หน้ามึงนี่แบบ ลุกเลย โอ้โห ไปที่ที่อื่นเลยครับ ตอนนี้ The Bedroom โอ้โห แม่งห้อง ห้องน้ำ ห้องน้ำชาย โอ้โห มีหนังสือนะครับ ของบาทหลวง ดากหลวง ของดากหลวง แป๊บ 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 ชักโครกกดได้บ่ กดบ่ได้ อ่านหนังสือดิ ฮัลโหล แอด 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 โอ้กดชักโครกครับชักโครกอ่ะแอดแอดแอด น้ำกดได้บ่โอ้น้ำน้ำน้ำ เฮ้ยใครเคาะประตู ไม่อยู่กูขี้อยู่ใจเย็น โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้โหรอดแล้วครับท่านผู้ชม ชั่วโมงนี้เราถือหนังสือไว้ในมือดีกว่านะโมนะโมพุทโธนะโม อาเมนอาเมนอาเมน น้ำไหลนองสยองขวัญ โอ้ยเชี่ยไอสัตว์เอ้ย โอ้ยไหลเต็มเลย อุ้ยอ่างอ่างทำไมอ่างเป็นไรหนองในมา อุ้ยเลือดเลือดอาบ แฟดแฟดฟาเดมี เอ้ยหนังสือฮัลโหล ไอ้เชี่ยใครอยู่ในนั้นวะ โอ้ย ชัดเลย เห็นจะจะเลยเมื่อกี้โอ้ใครเฮียใครก็เคาะจังเลย โอ้โห ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย เฮ้ยหนังสือช่วยหน่อย น้ำนี่ก็ไหลจัง ช่วยอะไรบ้างได้ไหมเนี่ย อ่านหนังสือก่อน โอ้โหขายังอยู่เป็นไรครับขายังอยู่ขาห้อยอยู่เป็นไร โอ้โห ใครมาเคาะประตูอีกแล้วไม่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 โอ้โห คราวนี้มาเป็นตัวแล้วปะเนี่ยโอ้โหหายไปแล้วอะโอ้รอดปลอดภัยแล้วกู ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีใครอยู่ในนี้ ขอดูก่อนว่ามีขี้หรือเปล่า โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไม่มีอะไรไม่มีอะไร เย้ยังอ่านเหมือนเดิมอยู่เลย น้ำนี่แบบกดได้ไหมเนี่ยกดให้มันเลิกไหล โอ้โหใครใครเขย่าวะ ใครเขย่าอะไรวะ ยังไม่เห็นมีอะไรเลย มีแต่หนังสือแล้วก็อะไรเนี่ย What the hell ไหนวะไม่เห็นได้เลย มันทำไมมันแบบว่ากดอะไรไม่ได้ฮะผมกดผ้าม่านห้องน้ำก็ไม่เจออะไรอุ้ยอุ้ย ทำไมผ้าม่านไม่ปิดอ่ะ ผ้าม่านไม่ขึ้นโอ้เชี่ย อ้า โอ้โหคราวนี้ห้องนอน ม้าบัดดี โอ้โหมีดนตรีด้วยฮัลโหลสวัสดีเจ้าหมี ไขลานนะไขลาน ติ้งติ้งติ้งเอาละครับลูกลูกสาวชื่อมาเรียนะฮะ มาเรีย มาเรียน่าจะเลียใครก็ไม่รู้โอ้เสียงลูกน้องแดงน้องแดงนะฮะจะไปตกใจ จะจะไปตกใจกับคำขู่แห่งพระเจ้าครับ อุ้ย อาเมน ไขลานก่อน ลานลานอยู่ไหนลานกว้างมีไหม อะไรวะอีเด็กนี่ หัวเราะหาป้างไงค้อนทุบหัวแม่งไง ให้มีโน้ตนะครับเขียนว่าเออฉันแบบว่า love มากเลย แล้วคุณแม่อะไรเงี้ย อุ้ยเชี่ย โอ้โหเขียนด้วย ไม่เราไม่มาเล่นกับเธอไม่ต้องมาเล่นกับเธอไม่ เราจะดูป้ายเธอก่อนโอ้โหป้ายเธอสวย อย่าแล้วน้องสาว พี่กำลังแค่มาหาหนทางแห่งแสงสว่างเฉย มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ ไม้ทุบได้ไหม เออ อืม อืม โอเคเราดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหย โอ้ย ชิบหาย อยู่อย่างยาวครับบอกเลยอยู่ยาวๆเลย ทำไมมันดูอะไรไม่ได้วะดูได้แต่ป้าย ไขลานอย่างเดียวมีม้าอยู่ตัวหนึ่งอ๋อนี่ไงเจอละ โอ้โหโอ้โห ยืนคู่กันเลยโอ้โหโอ้โหชิบหายยาวโอ้โห น่ากลัวแสด โอ้โหยังไม่จบอีกรอบนี้อะไรเนี่ย บุ๊บแมนรูม โอ้โห เจอกระดาษอีกแล้วฮะ เปิดไฟได้ด้วยครับเปิดไฟได้ด้วย เปิดไฟได้ด้วย ตอนนี้ต้องสำรวจก่อนฮะว่ามีอะไรบ้างมียานะฮะยาเหมือนเดิมเลยแต่รอบนี้เป็นรูป อ่านกอินทรี มีเชือกนะฮะ แล้วก็ลองดูที่ว่ามีอะไรอีกไหมผ้า อ๋อมีเชือกนะฮะ อ๋อมีโน้ตนะครับ เขียนถึงเรื่องเอ่อคดีอะไรต่างๆว่าไป เดี๋ยวดูก่อนนะฮะว่าเจออะไรบ้างโอ้โห ชิบหาย ชิบหาย เชือกนี่ไม่มีอะไรมากนะฮะดูใต้ตู้ดีกว่าเจออะไรไหม ไม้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 จังไดมันที่เป็นจังได ไหนดูดิ เจออะไรมั้ง เฮ้ยเฮ้ย ไฟเปิดติดดิเออนั่นแหละ ดูกันว่าเจออะไรบ้างมีไม้เบสบอล โอ้ย มีอะไรเนี่ยโอ้ยเชี่ย โอ้ยชิต What the fuck สวัสดีครับเอายาไหมครับ ปิดไฟให้ครับนอนหลับสบายนะครับอุ้ยอุ้ยผมเห็นละ ผมเห็นแสงประกายแล้วใต้ไฟโอ้โห เห็นเมื่อกี้มันเหมือนคุ้นๆนะเห็นเป็นอะไรสักอย่าง โอ๊ยโอ๊ยอ๋อเจอกุญแจครับ ขอบใจมากครับขอบใจมาก ผมจะได้ไปสักที โอ้พระเจ้าช่วย ครับ โอ้โห ผมนี่เย็นขึ้นเลย คุณลงไปเลยครับคุณคุณลงไปดิครับไฟไฟเอาหายโอ้โหเหลือแต่เชือกเอามาทำไมครับ เชือกเอามาทำไมครับเนี่ย อ๋อมีกระดาษโน้ตอยู่ใกล้ด้วย ไปที่ไหน โอ้โห อุ้ยอุ้ย จังไดอะไรเนี่ยมันเป็นจังไดอะไรเนี่ย แล้วเชือกไม่ร่วงเหรอวะ เฮ้ย ชิบหาย ไปดูกัน อ๋อ ปีหนึ่งเก้าปีหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าสี่เจ็ด นะฮะแล้วก็โอ้โหรูปเด็กฮะ อุ้ยชิบหาย อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นวะโอ้โหไปเลยครับตอนนี้ safe room แล้ว โอ้โห มาถึงแล้วครับตอนนี้คือ อ่าเราต้องไขรหัสนะฮะ หนึ่งเก้า นะครับ หนึ่งเก้า สี่ เจ็ด ใช่ไหม ไขไม่ได้เฉยอู้ได้แล้วครับกระดาษ โอ้โห ผมว่าผมรอดนะครับชั่วโมงนี้เอาเฮ้ยไฟดับ ชิบหายอะไรอะไรเหี้ยอะไรคานออกมาจากตู้ เดี๋ยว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  ไม่มีใช่ไหมไม่มี ไม่ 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 นะโมตัสสะนะโมตัสสะ รอดแล้วเว้ย อุ้ยเชี่ย เฮ้ยไฟดับเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไฟดับโอ้โหกระพริบ กระพริบแหล่ไม่กระพริบแหล่โอ้โหมาแล้วโอ้โหมาเป็นมือเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยสัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้ย เออน่ากลัวมากครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ The House สองก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ โอ้เหนื่อยกับเกมนี้มากบอกเลยก็สำหรับใครอยากจะลองเล่นนะฮะความสยองจนขนตูดลุกนะฮะก็ ลองเล่นกันดูได้นะครับไปแล้ว